พี่น้องพี่น้องจำได้ไหม ผมเคยถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องไปดูไปแล้วตอนที่แล้ว เพราะมุมเนี้ยผมจะทำเป็นถนนกลางไร่นะพี่น้องไป น้องจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันเป็นแนวแล้วแหละ เป็นแนวแล้ว เพราะผมปลูกตะไคร้ไว้นะพี่น้องเห็น โอ้ดูลมมันแรงมากนะพี่น้องลมแรงมาก พัด ปลูกตะไคร้ไว้เป็นแนวแล้วนะ <coughs> และฝั่งเนี้ย ที่ผมปลูกไว้เนี่ย ก็ปลูกพวกเมล็ดพวกอะไรไปด้วยนะ แล้วก็ ปลูกอะไรนะ หมากเตี้ยนะหมากเตี้ยอะไรนะมันตายไปมั่งอะไรไปมั่งโอ้โหดูพี่น้องลมมันพัดแรงมาก ต้นหมากมันโดนลมพัดกิ้งไปกิ้งมารากมันสะเทือน ตายไปเยอะเลยล่ะพี่น้อง ผมปลูกข่าไว้นะพี่น้องปลูกไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนั้นมันไม่มีน้ำระบบน้ำไม่มีแล้วไม่มีฝนมันแรงจัด เดือนกว่าข่ามันเน่าคาดินเลยนะพี่น้อง ผมขุดขึ้นมาดูเนี่ยหัวมันเน่าแบบว่ามันร้อนจัดนะนะ เน่าคาดินเลย นี่ผมก็ปลูกใหม่แล้วนะปลูกได้ไม่นานนั่นหรอกเพราะว่าคิดเพิ่งจะทำ มันมันเนาะมัน มันโผล่ขึ้นมาแล้วนะพี่น้องมันโผล่ขึ้นมาแล้วนี่หน่ออ่อนมันนะ หน่ออ่อนมัน นี่ก็หน่ออ่อนนะ โผล่ขึ้นมาแล้ว ข่าแดงนะข่าแดงเขาเรียกข่าแดง ข่าแบบขาด ที่โคนมันสีแดงๆต้นมันกินอร่อยนะ ปอกเปลือกจิ้มน้ำพริกโอ้โหอร่อย ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย โผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้องโผล่ขึ้นมาแล้ว มันเริ่มทยอย โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้มีใบแล้ว อันนี้พอมีใบให้เห็นแล้ว พอมีใบให้เห็น ต่อไปเนี่ยแถวนี้ ถ้าผมทำคลิปต่อไปนะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย พี่น้องก็จะเห็นว่า มันมีต้นข่าเนี่ย โอ้โหเป็นแถว เหมือนฝั่งนู้นที่มีตะไคร้อะนะขึ้นเป็นแถวให้พี่น้องได้ดู ไปสุดนู่นละนู่นละ นู่นเลยละ จะเห็นว่าข่าขึ้นเป็นแถว ขึ้นมานะ โอ้โหอันนี้ นักเลงมากนะอันนี้ขึ้นทะลุขึ้นมาเลยนะพี่น้องนะ ทะลุขึ้นมาเลยอันนี้เร็วมาก นี่ก็เร็วมากยาวละ ยาว เดี๋ยวนี้ผมอยู่คนเดียวในไร่ ทำคนเดียวมันก็ เราก็รู้นะ เราก็รู้ว่าตรงไหนเราปลูกอะไรไว้ ถ้าหลายคนก็ไม่เหยียบเพราะมันยังเล็กมากเนี่ยมัน มันเสมอกับหญ้าดูไม่ดีมันเขียวเท่ากับหญ้าไปหมดเลยนะพี่น้องนะเขียวเท่ากับหญ้าเลย แต่นั้นผมอยู่คนเดียวสบายใจมากไม่มีใครมาเหยียบผมผมหรอก เพราะว่า ส่วนเกษตรผมมันยังไม่มีอะไรน่าดูด้วยนะ ไม่มีใครอยากดู ไม่มีใครอยากดูพี่น้องเอ้ย เอาเท่านี้นะเดี๋ยว ตอนที่มันขึ้นเป็นแถวสวยๆจะทำคลิปให้ดูใหม่เนอะ